สวนของข่อยเขียนโดยนิมิตสวรรค์สวนของข่อยแคมป่าตีนดงมีหูบทรงเป็นสี่แจสาไม่ไร้หลากปลูกอยู่ในสวนบัดนี่สวน ทานฟังทางนี้กกหมากมีหมากเขียบมีหลายไม่คั้นคายแมนซุมไม่ไพ่กาลังใหญ่อาโวกาโดเครื่อหมากโมหมากอึหมากฝักตำแซบขักหมากฮุงหมากแตงเปลือกสีแดงหมากเพชเซอรี่ ใกล้ต้นมีแมนกกพักหวานปลูกพอนานหมากนัดไม่ไหลงามขี่ไก่ซุ้มต้นหมากนาวใบสวยเงาเขียวงามกกข้าวเกี้ยวตามสาวหมากบวบหมากน้อยกับก้อยหอยกระโดนสเมิก ต้นยังเล็กขี่โหดใบหนากกพิลาสีไข่กอขาขามทั้งวาลินไม้ใบเตยเยี่ยมขอเผยสู่ฟังโอนี่เขียนเมื่อแปดซิงหาสองพันาว